โรงงานผลิตเบียร์จ้า ดันข้าวบาเล่ออกจากเครื่องผลิตจ้า กลิ่นฟุ้งเลย มอสที่เราผลิตเบียร์เสร็จนี่เราจะเอาไปให้วัวควายกินนะคะ ข้าวบาเล่ที่เรากรอง เราแยกเบียร์ออก แล้วก็ข้าวบาเล่ก็ออกมาอีกเครื่องหนึ่งจ้ะ ค่อยๆตกลงมาเรื่อยๆจ้ะ เรายังไม่ได้ไปกดเครื่องให้มันดันออกมาทั้งหมดนะคะ เราต้องใช้เวลาหน่อย